ทางกาชาดจังหวัดยะลาเปิดตัวทีมผู้บริหารชุดใหม่มุ่งขับเคลื่อนงานเชิงรุกภายใต้แนวคิดคุณช่วยกาชาดกาชาดช่วยคุณ ที่ห้องประชุมสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาภายในจวนผู้ว่า ราชการจังหวัดยะลา นายก้องสกุลจันทราชผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานประชุมคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาครั้งที่ 3/2568 เพื่อมอบนโยบายและแนวทางการทำงานพร้อมต้อนรับคณะผู้บริหารชุดใหม่อย่างอบอุ่น
ในโอกาสนี้ได้แสดงความยินดีและต้อนรับนางฟาริดาจันทราช เข้ารับตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาอย่างเป็นทางการ พร้อมแนะนำทีมบริหาร อาทิทันตแพทย์หญิงปิยนาถบุญทริก รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา และนางสาวภกาวานโยธาทิพย์ผู้ช่วยเลขานุการค่ะ
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลานะครับได้ย้ำถึงเจตนารมณ์ในการสานต่อภารกิจคุณช่วยกาชาดกาชาดช่วยคุณ โดยเหล่ากาชาดยะลาจะเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกสถานการณ์ ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลายืนยันพร้อมสนับสนุนภารกิจให้เข้าถึงประชาชนอย่างรวดเร็วและทั่วถึง สำหรับทิศทางการทำงานต่อไปเหล่ากาชาดยะลาจะเดินหน้าทำงานเชิงรุก ลงพื้นที่ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ดูแลนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ เตรียมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ และขับเคลื่อนโครงการ Green Red Cross ด้านสิ่งแวดล้อม มุ่งพัฒนาองค์กรให้ทันสมัย และเข้าถึงหัวใจประชาชนยะลาอย่างแท้จริง